สวัสดีค่ะ สวัสดี ผู้ชมทุกๆท่านนะคะ สวัสดีผู้ชมผู้ติดตามทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับแอดบีเช่นเคยนะคะ กับช่องบีนะ Channel นะคะ กับช่วงนาคินีพารวยหวยเด็ดนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ แอดก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ แล้วก็ผู้ที่ชมผู้ที่เข้ามาชมใหม่ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดนะคะ หรือผู้ที่ติดตามอยู่ก็จะได้ไม่พลาดคลิปของแอดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเหมือนเดิมเป็นแนวทางเลขเด็ดฮานอยนะคะฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะคะ ซึ่งแอดจะ อ่า แอดจะมาเริ่มที่ของวันเมื่อวานนะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะฮานอยพิเศษวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ วันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมพศหกสิบสี่นะคะหรือสองพันยี่สิบเอ็ดเรานั้นเอง ตัวเด่นรองที่แอดได้นะคะหนึ่งกับสองฟันสองนะคะหนึ่งกับสองฟันสองแล้วก็เจาะตามนี้นะผลที่ออกของฮานอยพิเศษเมื่อวานนะคะผลที่ออกก็จะเป็น ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งสี่นะคะศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ ฟันสองไม่มานะฟันสองไม่มามันมาตัวรองนะคะก็คือหนึ่งนะคะ แล้วก็มาหนึ่งบนล่างนะคะหนึ่งบนล่างนะคะหนึ่งบนล่างคือหนึ่งหกกับหนึ่งสี่หนึ่งหกกับหนึ่งสี่แอดไม่ได้เจาะนะคะแต่ว่าเจาะเป็นหนึ่งเก้านะคะกลับหัวนะคะหนึ่งเก้ากลับหัวนะคะก็เป็นหนึ่งหกเนาะหกหนึ่ง ส่วนต่อมา ฮานอยปกตินะคะฮานอยปกตินะของวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมหกสิบสี่นะคะเด่นรองได้เหมือนกันคือหนึ่งกับสองนะคะฟันสองนะ ก็คือมาเหมือนเดิมนะผลที่ออกก็จะเป็น สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้านะคะสาม สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้าก็คือมาตัวรองนะ มาเลขหนึ่งนะคะสาม สาม หนึ่งแล้วก็เจาะหนึ่ง สามแตกตรงๆนะคะ แตกหนึ่ง สามที่เจาะเลยนะคะอ่าเราจะมาดูสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะแอดจะได้ตัวไหนมาติดตามกันเลยนะจ๊ะ สำหรับ วันนี้นะคะฮานอย พิเศษนะคะเริ่มที่ฮานอยพิเศษนะ ฮานอยพิเศษวันที่ยี่สิบสอง มกราคมหกสิบสี่นะคะถูกเนาะวันนี้วันที่ยี่สิบสองนะคะ วันศุกร์ที่ยี่สิบสองนะคะ เด่นรอง เด่นรองที่แอดได้นะคะ ได้สองกับสี่นะคะสองกับสี่แอดฟันสี่นะ สองกับสี่แอดฟันสี่นะคะ สองกับสี่แอดขออนุญาตฟันสี่นะ เจาะตัวเด่นนะคะ เจาะตัวเด่นแอดก็จะได้เป็น สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดนะคะห้าตัวนะ เจาะตัวรอง เจาะตัวรองก็จะได้เป็น สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดนะคะ กันนะคะกันกลับหัวนะ การกลับหัวเลขหกกับเก้านะคะ การกลับหัวเลขหกกับเลขเก้านะคะอันนี้จะเป็นของฮานอยพิเศษนะคะ อ่าใครจะวิ่งนะคะ วิ่งรูดนะคะหรือว่าเจาะก็ได้นะคะตามที่แอดให้เนาะ ต่อไปนะคะเป็นฮานอยปกตินะคะฮานอยปกตินะแอดจะ ต่อเลยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ฮานอยปกตินะคะ ฮานอยปกติของวันที่ยี่สิบสองมกราคมหกสิบสี่นะคะ ฮานอยปกติที่แอดได้นะ เด่นรองนะคะ เด่นรองก็คือได้สองกับสี่เหมือนกันเลย สองกับสี่แอดขออนุญาตฟันสองนะคะตัวนี้ สองกับสี่แอดขออนุญาตฟันสองนะ เจาะตัวเด่นนะคะ เจาะตัวเด่นแอดก็จะได้เป็น สองศูนย์ สองเก้าสองแปด สองเจ็ด สองหกนะคะ สองศูนย์สองเก้าสองแปดสองเจ็ดสองหกนะคะ เจาะรองนะคะเจาะตัวรองนะ สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่แปด สี่เจ็ด สี่หกนะคะ อันนี้กันเหมือนกันนะคะกันสองสี่ตัวมันเองนะคะ กันสองสี่ตัวมันเองนะคะ ใครจะวิ่งก็ได้นะคะรูดก็ได้นะคะหรือจะเจาะตามแอดก็ได้นะ เอาที่ทุกคนชอบเลยนะคะ อ่าก่อนจบคลิปนะคะเหมือนเดิมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดนะคะเหมือนเดิมนะสุดท้ายก่อนจบคลิปก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะเฮงๆปังๆรวยๆนะคะถูกหวยทุกงวดนะคะถูกแล้วก็อย่าลืมไปทำบุญกันนะคะเสริมสิริมงคลให้แก่ตัวเองนะคะ อ่าสำหรับแอดนะคะแอดก็นำมาวางเฉยๆนะแอดไม่เคยซื้อนะคะแอดก็วางให้ทุกๆคนเฉยๆนะคะเพราะว่าแอดถือว่าถือคตินะคะว่าถ้าแอดวางนะคะแอดจะไม่ซื้อนะเพราะว่าถ้าแอดซื้อแล้วมันจะไม่เข้านะคะ อ่าแอดก็เลยจะฝากขอแค่การกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดแค่นั้นเองนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ